เรื่องย่อละคร เมืองลับแล กลุ่มกบฏลับแลทำตามแผนของมินในการนำตัวซอมพอที่จับมาเป็นตัวประกันไปแลกกับกาหลา แต่สุดท้ายก็โดนตลบหลังอย่างที่คาดการเอาไว้ ซอมพอได้กลับไปกับแม่เมืองบัว แต่กลับเริ่มสับสนกับสิ่งที่กลุ่มกบฏพยายามปลุกปั่น แม่เมืองบัวเลยสั่งให้แม่ตรวจพุทธซ้อนไปประกาศกับชาวเมืองว่าจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนเองที่ลานจันทร์เพื่อให้แม่โสมตัดสิน แต่ในที่สุดหลังจากที่ซอมพอได้รู้ความจริงเกี่ยวกับคลุยและอสูรหมอก แม่เมืองบัวก็ประกาศนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มกบฏกลับใจ หากยอมมอบตัวจะไม่เอาผิด ทำให้กลุ่มกบฏบางส่วนเริ่มแตกคอกัน เพราะอยากเลื่อนชนชั้น ขณะที่นอกเมือง หลวงมิตรได้เจอกับอัญชัน และพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเมืองลับแล ทำให้แชนสงสัยว่าพ่อปิดบังอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงในเมืองลับแลอยู่ จากนั้นแม่เมืองบัวได้ให้ยี่หุบนอนกบฏปล่อยโรคระบาดลงในบ่อน้ำเพื่อจับตัวกลุ่มกบฏทำให้ชาวเมืองลับแลและพวกกบฏป่วยหนักบางก็ถึงตาย ก่อนที่แม่เมืองบัวจะแจกจ่ายยารักษาให้กับชาวเมืองแต่การกระทำครั้งนี้ทำให้ผู้บริสุทธิ์บางส่วนล้มตาย ทำให้แม่หมอรู้สึกผิดอย่างมากกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป จึงหาทางปรุงยาขึ้นมาเอง และให้ซอมพอนำยาไปให้กับกาหลาและมิน งานนี้เล่นเอาแม่เมืองบัวโกรธจัดหลังจากที่รู้ว่าพวกกบฏรอดตายจากการวางยาในน้ำ เพราะลูกรักอย่างซอมพอให้การช่วยเหลือแม่เมืองบัวจึงบังคับให้ซอมพอดื่มยาล้างมลทินอีกรอบ ซอมพอโดนล้างความจำจนหมดสิ้น ขณะที่หลวงมิตรบุกเข้าเมืองมาพร้อมกับอัญชันที่เป็นผู้ถือขมิ้นทองคำนำทางทัพทหารสยามฝ่าเมืองแห่งม่านหมอกเข้ามา โดยจับตัวแม่ตรวจพุทธซ้อนเป็นตัวประกันเพื่อให้พาไปหาแม่เมืองบัว แม่เมืองบัวจะแก้เกมอย่างไร หลังจากถูกทัพผู้มารบุกเข้ามาประชิดตัวถึงคุ้มขนาดนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ